နံၤလၢအဂ့ၤနီၤ နံၤညါ ဟဲဒိးထီၣ်မူကါလီၤ. ပှၤဆိကမိၣ်တဒိဘၣ်ဒီး ဘၣ်ဒီးထီၣ်မူတအိၣ်ဒီး ဘၣ်ဟဲဒိဒီးဘၣ်ဒီးနံၤညါ ဒိးယၤမ့ၢ်ကွၢ်မုာ်မုာ်ဘၣ်သ့ၣ်ညါ ညါ ဟဲစဲးခွဲးလၢသူမဲာ်ကျိတအ့ၣ်ဒီး အ့ၣ်ခံဘိလီၤ တဂီၤမူထူၣ်န့ၣ်မး လီၤတၢ်စဲးလၢထံဖိကျိဒီး ခိးကွၢ်မ့ၢ်ကအ့ၣ်ပှဲၤဘိလီၤန့ၣ် ခိးကွၢ်ယၤနီၤ ခဲန့ၣ် မူထူၣ်မၤကဲမူဘၣ်ကါညါ အ့ၣ်တဘိခံဘိဘၣ်အီၣ်လီၤ. မူကဲလံ မူကဲလံ မူဆူကကဲထီၣ်အီၣ်ဘၣ်ညါယဲ ကဲထီၣ်ဘူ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  လီၤလီၤသီၣ်မးဘၣ် လီၤသီၣ်ထီၣ် ผู้ช่วยနီၤန့ၣ် တၢ်ซื้อตัวมา ဟဲဒိထီၣ်မူတၢ်ဘၣ်မၢအီၣ်နးဝဲ လၢမၢဘီဘီဒီး คิวเต็ม မး เดี๋ยวจองคิวတမီၢ်ဘၣ် န့ၣ်တလါဘျဲၣ်ယၤပီန့ၣ်လီၤ လဲၤကွဲဘီဘီဒီး คิวเต็ม လဲၤဘီဘီဒီး คิวเต็ม တၢ်หน้าตาดีนะ หน้าตาดี ညီซื้อตัวคิวเต็ม အါဘၣ် ဒိဘူဘူ ထီၣ်တၢ်မၤလိပျိယၤ ညၣ်မူ ညၣ်မူညီဒီးန့ၣ်ပှဲၤဘၢထး ဘၢပူၤလၢဒီးန့ၣ် သ့ၣ်ဘၣ်ကူဘၣ်တလံၤ <laughs> ဝဲတံၤတၢ်ဘီက့ၣ် ဝဲတၢ်ဘလီၤသၣ်မ့ၢ်တၢ်အီၣ်တၢ်အိၣ် ဝဲန့ၣ်အီၣ်ဘီက့ၣ်တၢ်ဘလီၤသၣ် မ့ၢ်အိၣ်သၣ် မ့ၢ်အိၣ်သၣ်ကိးညါန့ၣ် ကွၢ်လၢဃဲမံၤတံၢ်တခိၣ်အံၤ ဝဲ ကွၢ်မူထူၣ်အံၤ ဃဲတံၢ်လီၤဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဖီဒီးသဲးကျိးဒီး အီၣ်ယဲတဝီယၤ ဒီတဝီ ခီၣ်ထံးကုဒၣ်ဝဲတပြံဝဲ ခီၣ်ထံးဖးဒိၣ်ကၠံဝဲယၤဒီး မ့ၢ်နီၢ်နဲသၣ် မ့ၢ်နီၢ်နဲဒိၣ်သၣ်ဘီလီၤ သၣ်ဘီလီၤသၣ်လီၤတဲာ်အုၣ်ဂီၢ် န့ၣ်အိၣ်အီၣ်အိၣ်အီဝဲ ဝဲတလိၣ်အသၣ်ဘီလီၤလၢ ဝံကၠီဟဲအိၣ် ကယီအိၣ် ပတၢ်ဘီလီၤန့ၣ် ခိၣ်သၣ်ဒီဒူၣ်ယံၤတဘၣ်န့ၣ် အီၣ်တကဲလၢၤဘၣ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၢ်ကဲဒီးမၤလၢာ်လီၤဝဲ တဝံၤဒီးဘၣ် အဝဲကွၢ်ဒီးနံၣ်ညၣ်ခံဘိထံဒၣ် တၢ်ဘၣ်ကျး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  သ့ဃၢထံမနီၤမး ဟဲခံဂၤဒီးကညၣ်ခံဘိလီၤ ကွၢ်ယၤကွၢ် ညၣ်ခံဘိ ဟဲခံဂၤဒီးခံဘိဒီးအီၣ်ယၤ ညၣ်ထီၣ်တဘိ ညၣ်မုၢ်တဘိ နၢ်လၢမံၤ ညၣ်မုၢ် ညၣ်ထီၣ် တၢ်တထီၣ်န့ၣ် ပှၤသံဒုး ညၣ်မုၢ်ဒီးတၢ်ဒိၣ်တမုၢ် အီၣ်ခံဂၤလၢာ်လီၤ ညၣ်မုၢ်ယၤ โอ้ไปเนี่ยกายาอโชโมได้ย ถ้าจบคากูเดเลิกอ้อมีเนี่ยฮีเราโชตาซาบิมาแล้วอะไรมีเลยคี ว่าแต่ที่เดือดตายเจ๊ออสิไปแล้ว นายปียะเหรอ โอเคโอเคอะคือจะ เดี๋ยวตอนแกว่าลาบแล้วนะครับ มือทุเรียนอ๋อมีละ ป้ามี ว่ามือป้าเลยป้า เนี่ยผมกะ ลีเดี๋ยวจะพอยาง คือตัววีเราตีมันเนี่ยวิธีกูมันเราคุยกันแล้ว มาได้เลย น้ำมีแต่ปลามีคนละแจกก็
ไปเลย
โดนลิตาบัวอะไรที่เดียว ปลามีคนจีน
อันเนาะ
ฮะ อันนั้นกูว่าก็ชนะบ้าปากหลักก็ฟอเนี่ย โอ้โห ว้า ยามือ น่ารักมียามือเลย ตาที่เขาเราด้วยทะเล เราจะว่าปัดอือธรรมชาติจะมือละ ว้า ว่าปะเที่ยยัง บุหลปะสิบ่เนี่ยคือบุหลว่าดิ ออตาเสมาก่อน ได้ก็เลยที่เอาวิวันนะ ผ่านว่าไปเอาวิน ไอ้บ้าก็คือตัดแต่หามีจะว่าไปเยอะ แล้วถึงจะดูเอาบูดไปเลย แล้วต่อหอยออกหอย หอยตาย เอาไม่ดูแล้ว เราไม่เลย เอาเมียทีวีเลยนะ แหลกกว่าแหลกกว่าเควสก่อน เลยเลยเดี๋ยววะ เดี๋ยว ไม่อีกเปิดบุญขอความอย่างนะ มุนกอปื้อแวกอดีกอ แกท่า บูบัว ว้ายบริบริ <laughs> ว้าตาเวเดกาตีบนะบลีเด้อที่นี่ครับเลย วันนี้บรินี่บริ แม่หาเจียนี่อย่าดวแกเราเจียสเมกโลแกเราว่าไง ว้าฝีมือ โคตรบัวละ
เนี่ยเจอบัว
แม่ในย่าโคตรบัว เนี่ยบ้ากว่าแม่เนี่ยดิ ไม่ผัดเดียเนี่ยจะแต่เราบุกิโบยา โอ้คือตาบริคือตาบริ เอียวะ ทัดวะ โอ้หรอ นี่นี่นี่มันน่าทุบเลยละ อ่าพ่อเนี่ย จึงมาตีเลย พอมาน่าจะได้บ่ ปวดได้บ่ปวดได้บ่เกาะไว้เดี๋ยวเวลาแม่เนี่ย แค่ไม่ผ่าดีเลยปวดน้องๆทุบเลยทุบเลยทุบเลย มาเจอใครเจ๋งเนี่ยรีบไปเลยเห็นละ ขี่โบเลย โอ้มันช่วยยังไม่มันช่วยป้ามันช่วยมันช่วย นี่แหละตูคาที่เราไปเตะนั่น
ตูคาตี้
ตีนี่เลยคีโบเลย นี่โบเลยนี่โบเลย ไอ้เจริมุชามุกว่าเจริสั้นนะ อะไรยีเปียตับเราดัน เนี่ยปลิญญาได้ค่าเกลาอย่างแหละ มากว่าอะไร นี่ว่ะ ยูเอจอ
ไม่จอ
ตาโบดูเราจะเจ๋งนะ ลาอะไรเลย
ตัวผมไม่จอมา
ไม่จอมานะนี่ยาโก้เนี่ย
ตัวยาโก้บุบุเลย
เออว่าถือ ยาโก้
ว่า
ดูละทุละ อ๋อยาโก้ยาโก้ยาโก้ อ๋อยาโก้บุระ
ถืออะไรอย่างละ
โอ้โห ยาโก้ไอ้แควกเลยนะ อ๋อ นี่ได้
ไม่
พอตีใช่ไหม บุทเขาไม่เจ็บหมดเลย ดีขนาด ดีเนี่ย ยาบุญที่ดอนนี่เต็มเลย เรียบร้อย ทุบแผ่นกับโบบราฟี่บุญ ดีก่อนทหารเราอีกว่าเราพูด เฮีย ก็ ดูบอยา ตอแต่พลางไป ได้ไปเลยตอแต่เอามาแล้วมันก็ ดูดีแกเลยแกเลยบุ แกถึงแล้วมันก็ กูขัดดูบุก็โอ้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  เอลี่เอลี่ โอ้ แค่ละ มาถูกยังไงได้ยอละแค่ยากกว่า ว่า ทูเพล ทูเพลพลาดว่ะ อี พี่ต้องขาพลาดอ่ะ ตาเบลใครบ้าแก เตะ ทุบแหล่ว่า <laughs> ลิเชเต้ทุบแหล่ ว่าบีบุย ได้ไว้เลยช่วยตีเลย โดนวัดจะตัวดิอ่อนดีนะ
โอเค
ไอ้ล่ะ
เนาะนี่ดอลี
นี่บุ
นี่บุรีนี่บุรี ว่าโนซอฟโดนะ ก็คือละ
ว่า จะตาบุย ไม่ได้กว้างอีกแล้วอยู่ยันลิ้นหรือขาดเลย ไม่ได้ยันเจียเจียยันลิ้นหรอ เจียยันไม่กลัวป่ะเนี่ย ที่ก็พอดีคีดูคีโบ ทุบแหลดโบต่อแต่ราคา หลอที่
ใช่ไหมเนี่ย
ว่าตาเบลือนะ เนี่ยกี่ล่ะเจ๊คววีลี อ้อวีลี บ้าเกตตัวโน้ตาเลือดเดิม มาตาเบลือมือก่อนเลยกว่าจะวิดีโอเนาะเลย ที่บากว่า และติดตามมาด้วยนะ อย่างนี้แต่ก็ได้ติดตามว่าได้ติดตามวันนี้นี่ก็ทำให้กว่าวิดีโอนะ ใช่เราตัดเรือนะมาบายก่อนดีกว่า